ยอดเข้าชมเยอะ แต่ยอดซื้อน้อย เราจะแก้ปัญหาอย่างไรดีนะครับ
สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazstar Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ
ยอดเข้าชมเยอะ แต่ยอดซื้อน้อย เราจะแก้ปัญหาอย่างไรดีนะครับ ยอดเข้าชมเยอะแต่ยอดซื้อน้อยนะครับ หลายคนน่ะเจอปัญหานี้เยอะมากนะครับ ว่าเฮ้ยพอไปเช็คในตัววิเคราะห์ธุรกิจ นะครับ พบว่า คนดูเยอะมาก แต่ยอดซื้อไม่เกิด นะครับ แก้ปัญหายังไงผมก็เจอนะครับ มีสินค้าของผมบางตัวนะครับ ผมตั้งราคาสูงกว่าร้านค้าอื่น แต่สินค้าเนี่ยหาเจอแล้วลูกค้าเข้ามาดูเยอะมากนะครับ ขายไม่ค่อยออกนะครับ วิธีการแก้ทำอย่างไร 1 เช็ค ราคาก่อน ราคาเรากับคู่แข่งต่างกันเยอะไหม นะครับ เช่นลูกแข่งเนี่ยเขาเซตอยู่ประมาณ ราคาสมมติว่าราคาเรา 1,000 คู่แข่งก็ขายอยู่800คำถามคือเราลดถึง800ได้ไหม ถ้าลดถึง800ไม่ได้ เราต้อง ทำ สร้าง มูลค่าหรือความแตกต่างให้กับ ลูกค้าเห็นว่าไอ้ที่เรา 1,000เนี่ยมันดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างเช่น มีของแถม มีบริการ นะครับ รุ่นคนละรุ่น นะครับ มีของแถมที่ดีกว่านะครับ แล้วก็รุ่นคนละรุ่นแพคเกจจิ้งไม่เหมือน มีแบรนด์ คือเราต้องสร้างความแตกต่างให้เขาเห็นว่าไอ้ที่มันต่างจากร้านค้าอื่นมันต่างยังไงอันดับแรกนะครับ 2 ถ้าคิดว่าลดได้ ลดลงไปเลยนะครับ แล้วก็ไปใกล้เคียงเขาที่สุด หรือเราอาจจะจัดโปรเป็นลดในช่วงแคมเปญก็ได้นะครับ 3 เช็คก่อนว่า เรากับคู่แข่งเนี่ยถ้าราคามาเท่ากันอยู่แล้ว แล้วมาเขาไม่ซื้อคู่แข่งมีอะไรที่เด่นกว่า บริการดีรีวิวดี นะครับจะส่งไวแบบนี้เราก็ต้องปรับตัว ใช่ไหม4ครับเช็คเนื้อหาและรายละเอียดของสินค้าเรานะครับว่าเฮ้ยมันไม่ตอบโจทย์หรือเปล่ามันไม่ชัดเจนนะครับแล้วลูกค้าอ่านแล้วไม่เข้าใจหรือเปล่านะครับทำหรือไม่น่าซื้อรูปภาพรายละเอียดแบบนี้ครับต้องมาเช็คดูของเราเองด้วยนะครับเป็นวิธีการแก้ปัญหาในระดับหนึ่งก็คือยอดซื้อน้อยแต่ยอดเข้าชมเยอะ นะครับแล้วลูกค้ามาซื้อน้อยนะครับต้องบอกนิดนึงว่า ไอ้ยอดเข้าชมเยอะเนี่ยดีแล้วนะ แต่ ทำยังไงให้ลูกค้ากลับมาซื้อก็ต้องลองดูแล้วอาจจะแบบเฮ้ยยอมลดราคาเพื่อปรับให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาซื้อให้เยอะๆก่อนแล้วค่อยปรับราคาหลังจากนี้ก็ได้คือให้มันเกิดรีวิวก่อนนะให้เกิดรีวิวที่ดีให้เกิด traffic ที่มันเข้ามามากขึ้นมียอดขายมากขึ้นพอรีวิวดีเยอะๆปุ๊บเราปรับราคาขึ้นมันจะดูแตกต่างจากร้านค้าอื่นก็ได้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นคำถามเนาะยอดเข้าชมเยอะนะครับ ยอดเข้าชม คุณเปรี้ยวบอกว่ายอดเข้าชมน้อยแต่ยอดซื้อเยอะ หัวนี่โคตรอิจฉาเลยนะครับยอดเข้าชมน้อยแต่ยอดซื้อเยอะอันนี้ผมบอกว่า เป็นสินค้า ไข่ทองคำเลยนะเรียกอย่างนี้เลยคุณเปรี้ยวเนี่ยขายสินค้ากลุ่มไข่ทองคำเลยคือเป็นสินค้าที่คนค้นหาเยอะ นะครับ คนอยากได้อะคนอยากได้เยอะคนแล้วก็คนค้นหาเยอะด้วยกลายเป็นว่า พอขายสินค้ากลุ่มนี้เนี่ยนะครับอาจจะเป็น niche product อะไรก็ได้ผมไม่รู้นะว่าขายอะไรนะครับมันทำให้เฮ้ย คนเข้ามาเจอปุ๊บซื้อเลยนะครับแต่อันนี้เนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าผมไม่รู้ว่าตั้งราคายังไงนะอาจจะถูกที่สุดหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับอันนี้แค่เดาๆนะหรือสินค้าดีอยู่แล้วนะครับแล้วคู่แข่งน้อยหรือเป็นสินค้าที่เราขายอยู่คนเดียวคนอื่นไม่ขายแบบเนี้ยเข้าชมน้อยยอดซื้อเยอะแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนโฟกัสไปเรื่องของการหนึ่งเลยนะเรื่องการมองสินค้าที่หลายๆส่วนที่คนมีในร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าซื้อซ้ำสินค้าราคาสินค้าดึงดูดลูกค้าอาจจะราคาถูกสินค้าที่หวังผลกำไรนะครับแล้วก็สินค้าที่เป็นสินค้าที่มีแบรนด์ของเราเองเนี่ยพยายามสร้างเรื่องพวกนี้ขึ้นมานะครับไม่งั้นเราจะอยู่ยากนะอย่างคุณเปรี้ยวเนี่ยโอ้ผมไม่ห่วงเลยอ่ะพอแบบแต่ละไลฟ์ที่บอกมาเนี่ยคือเฮ้ยมียอดขายที่มั่นคงตลอดเวลานะครับถือว่าค่อนข้างอิจฉานะครับไว้มีโอกาสอาจจะชวนมาเป็น guest แนะนำไลฟ์กันนิดนึงเนาะในไลฟ์กันนิดนึงนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ